มาร่วมอนุโมทนาบุญได้
เออ
สวัสดีครับ
มาร่วมกันต่อแม่
ถ่ายรูป
เอฟ
แจ
ถ่าย
ซีนัก
บุญ
เงาไว้
พัฒน์จัดให้ทางเพจ เอฟซีนักพัฒน์จัดให้ทาง YouTube เอฟซี
เออว่าเทื่อนึงพี่น้องได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกับทางพี่น้องบ้านโคกล่ามกับทางบ้านราชวารีของเรา
นักพัฒน์พาเล่าหมอลำทางเพจ ตอนนี้เราก็อยู่วัดราช
ก็มีฉะนั้นเนาะครับเนาะ
วารีนะครับตำบลโคกล่ามอำเภอ
ปีกเวลาหาโอกาสการทำบุญนี่บ่ได้เรียกสั้นฟังนางเนาะครับเนาะ
จตุร จตุร พักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
เออทำบุญนี่
ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่หน้าหัวโหวตรวงข้าวหนึ่งเดียวในโลกนะครับ
เพิ่นว่าบุญบุญนี่บ่มีไผปันแจกมันบ่แบกกินได้คือไม้พากลาง
คือ เขาประยุกต์
ขั้นเฮาทำเฮาก็ได้
เอารวงข้าวมาประยุกต์ทำเป็นโหวตนะครับ นี่คือเป็น
เอาลองเบิ่งแหน่ลองเบิ่ง
เป็นเป็นรูปโหวตนะครับเป็น
เออ จับละเศร้าครับจับละเศร้าเนาะ
สัญลักษณ์โหวตนะครับ
บริจาค
เออเศร้าหนึ่งเด้อแม่
เดี๋ยวต้องถ่ายระยะไกลนะครับ
ดอกไม้ธูปเทียนทองไปเลยเด้อคุณแม่เฮา ก็ขออนุโมทนาบุญกันเลย
เอา มาเบิ่งบุญเบิ่งกุศลตัวบุญตัวกุศลอยู่ทางที่ครับพี่น้อง
เนี่ยครับ จะเป็นโหวตโหวตคนอีสานที่เขาเอา
ที่เหล่าบรรดาพี่
เออก่อนสิเข้าไปเบิ่ง
เขาเอา
น้องคณะ
หมอลองหมอลำก็ต้องหาแนวติดไม้ติดมือไป
มาเป่าครับทำเป็นเครื่องเป่าดีชีสตีเป่าเป็นเครื่องเป่านะครับ
เออ
อนุโมทนา
คนอีสานเขาจะ
บางเทียบางที่เฮาได้พัดลมก็พอได้แบ่งเปียกอยู่ที่ห้าห้อนๆก็ได้เนาะเบิ่ง
เขาจะเรียกโหวตนะครับภาคอีสานเขาเรียกโหวต
ถือว่าเป็นนิมิตหมาย
หมอลำก็ดีเนาะ
วัดราชวารี
ถือว่าเป็นบุญของ
เออเอา
นะครับหนึ่งเดียวในโลกนะ
พวกเรานี่ได้มีโอกาสได้
ขอกราบเรียนเชิญ
ครับที่
มาร่วมอนุโมทนาบุญ
นะครับเด้อ
ทำออกจากรวงข้าวเนาะ
ก็เรียนเชิญเจริญพรในโอกาสนี้เวลานี้
อันนี้ก็จะเป็นปราสาทนะครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเวลาของเรานี้ก็มีไม่มากใช้เวลาไม่เยอะ
ปราสาทรวงข้าวนะครับปราสาทรวงข้าว ทำประยุกต์มาจากรวงข้าวนะครับสวยงามมากนะครับ
สายน้ำนี่ไม่เคยคอยท่านวันเวลานี้ไม่เคยคอยคนบุญกุศลนี้ก็ไม่เคยคอยใคร
นะครับปราสาทรวงข้าวปราสาท
วันนี้เรามาหมั่นเพิ่มหมั่นคูณหมั่นทำบุญหมั่นคูณหมั่นเพิ่ม
รวงข้าววัดราชวารีนะครับ
หมั่นต่อหมั่นเติมหมั่นเสริมบุญกันเข้าไว้มากๆเราเคยทุกข์เคยยากเคยลำบากลำบนนี้
สวยงามมากเลยนะครับ
ความจนมันก็จะได้หาย เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตได้ว่าคนมีบุญคนไม่ขาดบุญนี้ มีลูกก็ไม่ชั่วมีผัวก็ไม่ช้ำ
อันนี้ยิ่งสวย
แต่เมื่อไรถ้าคนขาดบุญคนไม่มีบุญนี้มีลูกก็ไม่ได้ดักตัว
ปราสาทนะครับ ปราสาทรวงข้าวที่เห็นเป็นสีทอง
มีผัวก็ไม่ได้ดักใจมีพ่อแม่ก็ใจร้ายมีสหายก็ใจคด
คือรวงข้าวนะครับสังเกต
มีศิษย์ก็ทรยศทำไรไม่เคยเจริญรุ่งเรืองมีแต่อุปสรรคตกอับไม่ก้าวหน้า
นี่คือรวงข้าวนะครับ
เข้ากับทำนองที่ว่ามีเมียเมียก็มีชู้เลี้ยงหมูหมูก็มาตาย
นะครับรวงข้าว ข้างบนก็เป็นรวงข้าวนะครับปราสาท
ค้าขายก็ขาดทุนก็หุ้นก็โดนโกงอันนี้เขาเรียกว่าคนไม่มีบุญคนขาดบุญ
หนึ่งเดียวในโลกนะครับสวยงามมากเลยนะครับ
พอคนมีบุญบุญมาวาสนาช่วยนี้ที่ป่วยก็หาย
ความคิดสร้างสรรค์นะครับ
ที่ไหนก็รักแต่เมื่อไหร่บุญไม่มาวาสนาไม่ช่วยนี้สิ ที่ป่วยก็หนักที่รักก็หน่ายคุณโยมเพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาบุญกันเลยสายทานศรัทธา น้ำจิตน้ำใจของเราบรรดาพี่น้องคณะศรัทธาญาติโยมสาธุชนคนบุญของเรานี้
เดี๋ยวพาไปดูข้างในนะครับ
ได้มีโอกาสเดินทางมาถึงสถานหลักคนมณฑลบริเวณงานก็ได้มาร่วมอนุโมทนาบุญกันเลย
เขาถอดรองเท้าหรือเปล่าไม่น่าจะถอดเนาะ นะครับก็จะมี
ถือว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจสายทานศรัทธาที่เราบรรดาพี่น้องคณะศรัทธาญาติโยมสาธุชนคนบุญของเรานี้
เนาะ ตามเวลาสกัดออกมาอีก อ่า
ได้มีโอกาสได้มาร่วมอนุโมทนาบุญในการต่อแป้งแต่บุญตามกำลังศรัทธา
เออขายของดีๆเด้อ
เพราะฉะนั้น ในโอกาสที่บรรดาพี่น้องคนบุญของเราเดินทางมาแล้ว
เอาว่าจังไหนเธอมายืนอยู่ไกลแท้
ยังไม่ได้ จับจองยังไม่ได้บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองในการนี้ก็เดินเชิญเจริญพรกันเลย
วันนี้เรามาพามา กับหมอลำอีสานนครศิลป์นะครับ
เพราะฉะนั้นเรามาถึงสถานลานบุญมณฑลบริเวณงาน ได้มาร่วมอนุโมทนาบุญในการต่อแบงค์แทนบุญตามกำลังศรัทธา
อีสานนครศิลป์เนาะ ปราสาท
ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลของพวกเรานี่แหละ
สวยมากเลยนะ
ก็ขออนุโมทนาบุญสำหรับบรรดาพี่น้องสาธุชนคนบุญของเราที่เราได้เกิดมามีโอกาสเกิดมาในชีวิตหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นบุญมหาบุญของพวกเราได้มาพบพระพุทธศาสนา แถมยังเป็นชาวพุทธที่มีปัญญาเฉลียวฉลาด เราไม่รู้ว่าชาติหน้านี้เราจะเกิดมาพบพระพุทธศาสนาอีกหรือไม่เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีบุญทำไว้ไม่สูญหายนี่แหละก็ขออนุโมทนาบุญ
อีสานนครศิลป์
น้ำจิตน้ำใจสายตาศรัทธาเป็นบุญเป็นกุศลที่เราบรรดาพี่น้องคณะสัตยาญาติโยม ได้มีโอกาสได้มาร่วมอนุโมทนาบุญ ก็ถือว่าเป็นบุญมหาบุญของพวกเรานี่แหละ ก็เรียนเชิญเจริญพรมาเลยเด้อคุณโยมของเรา เพราะฉะนั้นเราบรรดาพี่น้องคณะสัตยาศรัทธาที่ได้มีโอกาสเดินทางมาแล้วก็ได้ร่วมอนุโมทนาบุญในการต่อแบงค์แทนบุญต่อเติมเพิ่มบุญบุญกุศลของพวกเรานี่แหละ บุญกุศลนี้จะถูกจะแผ่บรรดาพี่น้องคนบุญของเรานี้ก็ได้ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันด้วยน้ำจิตน้ำใจ สายตาศรัทธา ท่านใดคนไหนอยากจะบูชาขัน บูชาท้าวเวสก็ขันละหนึ่งร้อยบาท
ขอหยุดคลิป นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาพบชม
มีพวงมาลัยแดง
มาพบกันในคลิปถัดไปนะครับผมขอบคุณครับที่เข้ามารับชมจะได้ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
แล้วก็มีธูปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภและคุณโยมเด้อ เพราะฉะนั้นนี่แหละบรรดาพี่น้องขบวนของเรามาถึงสถานลานบุญมณฑลบริเวณงาน